สวัสดีครับทุกคนวันนี้ที่ผมพีมนะครับ ก็หลังจากที่ผมปล่อยคลิปของเกม Matrix Fire นะครับ เป็นเกมมือถือนะ ที่มีกระสุนโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ กระสุนโชว์อย่างนี้นะครับ บางคนอาจจะยังไม่เห็น ก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง
Round.
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากทำเหมือนผม เดี๋ยววันเนี้ยผมจะมาสอน แต่ก่อนอื่นเลย ผมจะแนะนำว่าคลิปไหนที่ควรนำมาใช้และคลิปไหนที่ผมไม่แนะนำให้นำมาใช้นะครับ เพราะว่าที่ผมไม่บอกว่าห้ามนำมาใช้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทุกท่านเนี่ยฝีมือเก่งขึ้น ก็อาจจะสามารถนำคลิปที่ผมไม่แนะนำเนี่ยเอามาใช้ได้แก้ปัญหาได้ เพราะว่าผมยังแก้ไม่ได้นะครับในในตอนนี้ โอเค โดยคลิปที่แนะนำนะครับ ให้จะเป็นคลิปแนวนี้ครับ ก็คือถือปืนไว้เฉยๆ ปืนนิ่งๆครับ หันซ้ายหันขวาได้ ถือปืนนิ่งๆ หันซ้ายหันขวาได้ ประมาณนี้ อ่า อ่า เห็นไหม พอเริ่มมีการ อ่ะ สลับปืน เห็นไหมครับ ว่าตัวเลขอ่ะ มันจะเริ่มเอ๋อ ผมก็เลยต้องตัดทิ้ง อ่า ก็คือคลิปที่มีการสลับปืนไปมา เป็นมีดเป็นปืนนะครับ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะมันจะทำการ tracking ยากครับ มา เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ track เลยแล้วกัน ก่อนอื่น อ่า ผมจะไม่สอน เอ่อ ดาวิชีพื้นฐานนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่มาดูคลิปนี้ อ่า มีพื้นฐานกันบ้างแล้ว แบบคีลงคีรัตหรือว่า เอ่อ อย่างอันต่างๆแล้วกันนะครับ ผมจะขอไม่พูดถึงเรื่องพื้นฐานแล้วกันนะครับ มันมันจะกินเวลาของคลิปไปค่อนข้างนาน อ่า มาตรงมาตรงนี้ครับผม มาที่คำว่า fusion ตรงเนี้ยเรียกว่า key นะครับ ผมขอเรียกว่า key แล้วกัน ทุกคนน่ะ จะไม่มีนะครับ จะมีแค่นี้ คีย์ลัดแรกที่ผมจะสอนนะครับ ก็คือ shift space bar ครับ shift space bar จะขึ้นหน้านี้มา พิมพ์ตัวย่อครับ P T R A P T P T T P T R A นะครับ ตัวนี้ให้ขึ้นคำว่า Planar Tracker นะครับ กด add ไป ถ้าของทุกคนอยู่อย่างนี้ ไม่เชื่อมต่อ กดเมาส์ครับ กดเมาส์ซ้ายลากไว้ แล้วกด shift ลากไปหาเส้นสีฟ้าครับ แล้วปล่อย มันก็จะติดไปเลย โอเค มองไม่เห็นกด Control Zoom ครับ ประมาณนี้ ทำไงต่อ เราจะเห็นตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราต้องมาลากเส้นก่อนว่าเราต้องการให้ตัว track อะครับ มัน track อะไร สมมติผมต้องการ track ตรงนี้ มองไม่เห็นมันเล็กไป ซูมครับ ซูมได้ ถ้าเกิดเป็นเกมคอมอะครับ มันจะค่อนข้างง่ายกว่านี้เยอะมาก เพราะว่ามันจะไม่มีพวก ยู ไอ พวกนี้ขวางนะครับ แต่ว่าที่จริงมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับ ก็ทำการลากกันเลยครับ ไม่ต้องสวยงามมากนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือเสร็จ อันนี้คือเราเนี่ยต้องการให้มัน track ตรงนี้เสร็จแล้วทำไงต่อครับ มาด้านขวาครับ เปลี่ยนคำว่า tracker ตรงนี้เนี่ยจาก point อะครับ เป็น hybrid point and area นะครับ จากนั้นกดตรงนี้ครับ ตรงนี้กับตรงนี้ต่างกันยังไง ตรงเนี้ยคือมันจะ track แค่เฟรมไปเฟรมครับ คือจากเฟรมนี้มาเฟรมนี้แล้วจบ แต่ตรงเนี้ยคือมันจะ track ทั้งหมดเลย สุดเลย สุดขอบตรงนี้เลยครับ อ่ะ เริ่มกันเลยครับ track fail invalid reference time อ้อลืมไปครับ กดเซตด้วยนะครับ เซตเวลาก่อน ว่ามันเริ่มตรงนี้ แล้วกด play ครับนะมันก็จะเริ่ม track ครับ ไม่แนะนำให้คลิป ตรงนั้นน่ะ ตัวละครเราเนี่ยโดนแฟลชหน้าจออยู่ๆก็ขาวไปเลย หรือสีตรงปืนมันไปกลมกลืนกับ background พื้นหลังนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย มันจะทำให้ track เนี่ยมันเอ๋อนะครับ อ่ะ track เสร็จแล้วทำไง เราต้องการนำมาใช้ เราต้องการนำตัว track เนี่ยครับมาใช้โดยที่ไม่อยากให้ผู้ชมเนี่ยเห็นตัวที่เราลากไว้ที่เรา tracker ไว้นะครับ กด create planar transform ครับ เราก็จะได้ตัวนี้มาทำไงต่อครับ ตัวเก่าลบทิ้งครับ เหมือนเดิมครับ ลากกด shift ใส่เลย เป็นไงครับ คลิปเอ๋อใช่ไหมคลิปเอ๋อคลิปเอ๋อคลิปเป็นอย่างนี้ทำไง shift กดออก กดข้างนอกก่อน แล้วกด merge ครับ ลาก merge มา เอาหมดกด shift ใส่ ตรงนี้ทำไงต่อ ลากมาสีเขียวครับ อย่าถามว่าสีเขียวสีเหลืองคืออะไรผมไม่รู้ ผมดูเขามา โอเค คลิปก็จะดีขึ้น ทีนี้เราต้องการให้ตัว text อะครับ มันอยู่ตรงนี้ ถ้านำ text มาเฉยๆอะ text มันจะไม่มีที่อยู่ เหมือนเดิมครับ Shift Space Bar Corner ครับ พิมพ์คำว่า corner positioner นะครับ หรือ ซี พี เอ็น ลงไป กด add ครับ แล้วก็ลากมาที่สีเหลือง อ่าทำเหมือนกับตัวตอนที่เราจะลาก track เลยครับ เราต้องการให้ตัวฟอนต์นะครับ ไปโผล่ตรงไหนทำมุมเปอร์ครับ มีจินตนาการนิดนึง ประมาณนี้ ตรงเนี้ยมันอาจจะยังไม่เห็นมากครับ ก็ลากๆไว้ก่อนก็ได้ แล้วเราก็ค่อยกลับมาตรงนี้ครับ อย่าลืมกด save นะครับ อ่า เหมือนเดิมครับ Shift Space Bar หาคำว่า text text ครับ แนะนำเป็นตัว text plus นะครับ อ่า ลืมบอก ถ้าเราติ๊กนี้อยู่ ติ๊กนี้อยู่ใช่ไหม แล้วเรา shift แล้วเรา add เลยอ่ะ มันจะ auto มันจะ auto ให้นะครับ แนะนำ deselect ก่อน ก็คือคลิกข้างคลิกข้างนอกก่อนนะครับ แล้ว shift space bar แล้ว add มา มันจะโล่งๆอย่างนี้ ก็เหมือนเดิมครับ ลากเข้าสีเหลือง ทีนี้กระสุนเหลือเท่าไหร่ กระสุนเหลือสิบเจ็ดใช่ไหมลืมปรับไซส์นะครับ สิบเจ็ด อ่าสิบเจ็ดเห็นไหมเลขก็จะมาแล้ว แต่เอ้ยเลขมันอยู่ตรงนั้นมันไม่สวยทำไง นี่ครับ กลับมาที่ corner position นะครับ แล้วก็ย้าย ย้ายได้ อ่า ตรงนี้นะครับคือสิบเจ็ดกลับมาที่ text ครับ มันสีขาวอะครับ ต้องการให้เป็นแบบสีแดงเหมือนผม มาที่ shading ครับ มาอันที่สองครับ ติ๊ก enable red outline นะครับ เอ้ยทำไมขอบมันเล็กจังเลยอะทำไงครับ นี่ thickness ครับ ต้องการหนาๆก็ติ๊กไปเลย อ่า แต่ผมว่ามันมันเยอะไปเยอะไป อ่า ประมาณนี้ครับกลับมาที่ text เหมือนเดิมครับ ตอนเนี้ย ตรงเนี้ยกระสุนเราสิบเจ็ดใช่ไหมครับ กดตรงนี้ครับ keyframe ติ๊กไว้ก่อนว่าตรงเนี้ยคือสิบเจ็ดทำไงต่อปึ๊บซูมเข้าไปครับ แล้วก็กดเล่น ค่อยๆลากครับสิบหก
สิบหกปึ๊บสิบห้าอ่ะสิบห้าปึ๊บสิบสี่ปึ๊บสิบสามปึ๊บสิบสองปึ๊บสิบเอ็ดปึ๊บสิบ
อ่ะ สมมุติผมทำแค่นี้พอ เสร็จแล้วต้องการให้มันหายไปอะครับต้องการให้มันหายไปทำยังไง มาที่ opacity ครับ opacity สักครู่นะผมหาไม่เจอปึ๊บมาที่ shading ก่อนแล้วกัน มาที่อันแรกครับ opacity ครับ ติ๊กตรงนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วเราก็ค่อยขยับไปลากลากลงครับ อ่าทำเหมือนกันครับ กลับมาที่ตรงนี้ปึ๊บ กลับไปที่ shading opacity ตรงนี้ ติ๊กไว้ที่หนึ่งร้อยครับ ลากไปต่อปึ๊บ ลากลง อ่ะ กดเซฟครับ มาแค่นี้ก่อน กลับไปดูคลิปครับ อ่า อ่า เห็นไหม คือผมอาจจะสอนผิดเพราะว่าผมไม่ได้ทำให้ดูตั้งแต่แรกแล้วกันนะผมผมขอโทษนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เราก็ถ้าเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราก็เปลี่ยนเลขเนี้ยเป็นสามสิบครับทำไง กลับมาที่ Fusion ครับ อ่ะเราต้องการตรงนี้ใช่ไหม แล้วกลับไปที่ Text ครับ มาที่ตรงนี้ แล้วก็ติ๊กเนี้ยเป็นสามสิบ สามสิบ แล้วไงต่อ
ปึ๊บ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 ลากไปลากไปปึ๊บยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ามองไม่เห็นซูมครับยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ผมทำละเอียดมากนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึงยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบยี่สิบเก้าสิบแปด
จุดเจ็ดเรียบร้อยครับ save มา อ่า เอาใหม่นะครับ คือ ผมไม่ค่อยแนะนำดาวินชีในการใช้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสำหรับสายฟรีเนี่ย ก็ใช้ก็ได้ครับ อ่ะ นี่ก็เป็นผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ที่เราทำเมื่อกี้กัน ก็ประมาณนี้ครับ ก็ นำผมก็ไม่รู้ว่าที่ผมสอนเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ปรับเปลี่ยนได้ในอนาคต ก็ คอมเมนต์ติดยังไงได้ครับ ว่าผมสอนดีไม่ดีตรงไหน หรือว่าต้องการให้ปรับเปลี่ยนพวกเสียงพูด หรือว่าอะไรพวกนี้ที่มันเบาไปขนาดไหนก็แนะนำเข้ามาได้ครับ คอมเมนต์ไม่ได้ครับผม หรือว่าต้องการให้อยากรู้อะไรในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแชร์ trick ใหม่ๆนะครับสำหรับเกมที่ผมเล่นในอนาคตแล้วเอามาทำไฮไลท์นะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมรักทุกคนครับ บ๊ายบาย